นี้ประเภททาสมวยนี่มาถือว่าเบอร์ต้นด้วยกันทั้งคู่ มาไฟแดงแกนี่มาเหมือนตัวพิเศษนะครับนักชกที่เจอแกนี่มาเดินช้าก็ยุ่งเดินเร็วไปก็ยุ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้มาต้องจับจังหวะดีๆครับเพชรไทยแลนด์
ดูว่าเก็บอาวุธเก่งด้วยนะครับเสาเอกคอยบังคอยโต้แต่ว่าจะเริ่มแรงขึ้นมาเหมือนกันอ้าวเพชรไทยแลนด์เริ่มจับปล้ำได้เสาเอกก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับไม่ยอมให้เพชรไทยแลนด์นั้นได้ตีแล้วถนัดนะครับ
ผมกันต่อเลยครับมาหักลงไปเสาเอกอยู่บนอ่ะไม่เป็นไรครับขึ้นมาว่ากันใหม่ นี่ครับมาเล่นเกมเร็วขึ้นไปเอกเพชรไทยแลนด์มาเดินเดินเหมือนเกือบจะทำได้แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ว่าก็มาลูกเกมรอเปิดอยู่ครับ
ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เสาเอกอาศัยจังหวะความจุกจิกนะครับคอยบังคอยโต้เก็บอาวุธ